ไปดูความเคลื่อนไหวของกีฬากอล์ฟนะคะสำหรับกอล์ฟไรเดอร์คัพ สองพันสิบหก ค่ะ แข่งขันไปเมื่อคืนนี้ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ในที่สุดผลออกมาทีมสหรัฐชนะทีมยุโรปได้แล้วเป็นครั้งแรกในรอบ แปด ปีเลยค่ะ ศึกกอล์ฟแห่งศักดิ์ศรีไรเดอร์คัพ สองพันสิบหก ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จัดที่สนามเฮเซลไทน์ เนชั่นแนล กอล์ฟ คลับ ของรัฐมินนิโซตาค่ะ เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายแล้วนะคะ ในประเภทซิงเกิลแมตช์เพลย์ทั้งหมด สิบสอง คู่ผลการแข่งขัน สาม วันแรก ทีมสหรัฐนำยุโรปอยู่ เก้าจุดห้า ต่อ หกจุดห้า คะแนนค่ะ แต่ในวันนี้ค่ะทีมสหรัฐที่นำมาโดย ดัสติน จอห์นสัน ฟิล มิคเคลสัน แพทริก รีด และก็ริกกี้ ฟาวเลอร์ ยังคงโชว์ผลงานยอดเยี่ยมนะคะ เก็บแต้มเพิ่มให้กับทีม ก่อนที่สุดท้ายเอาชนะทีมยุโรป ที่มีรอริล แม็กอินรอย จัสติน โรส ลีเวสต์วูด แล้วก็เซกิโอกาเซีย ไปด้วยคะแนน สิบเจ็ด ต่อ สิบเอ็ด ค่ะ
ครับก็คว้าแชมป์ปีนี้ไปครองนะครับแล้วก็เป็นการกลับมาคว้าแชมป์ครั้งแรกของทีมสหรัฐครับในรอบ แปด ปีหลังจากที่ไม่ได้สัมผัสแชมป์ถ้วยนี้มานานตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับเพราะว่าพลาดท่าพ่ายกับทีมยุโรปมาตลอด สาม ครั้งหลังสุดของการแข่งขันครับ
อืมปีที่แล้วนี่ก็จัดที่ยุโรปนะครับที่สกอตแลนด์ก็ปรากฏว่าเป็นเจ้าภาพยุโรปชนะไปปีนี้มาจากสหรัฐก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะแข่งกันทุกๆสองปีนะครับก็สลับกันเป็นสหรัฐเป็นยุโรปก็สลับกัน
ครับ
อ่า
ไปเป็นเจ้าภาพบ้าง
ค่ะ
อืม
แสดงความยินดีกับทีมสหรัฐด้วยนะคะ ดีใจกันน่าดูเลยชนะครั้งแรกในรอบ แปด ปีทีเดียว